ข้างนอกเกรียมๆนะครับ ทุกคนทำแบบนั้นได้ แค่ดูคลิปนี้เพราะว่า นัทไม่ได้ edit ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยทำเองคนเดียวไม่มีเชฟช่วย แตะเบาๆพอ ดีมาก flavor เนื้อ มาเต็มๆ อร่อย หอม perfect this made my day นะครับ เป็นเนื้อวากิว A5 นะครับ โอ้โห ดูลายข้างในดิ ลายแบบ ลายสวยมาก ไขมันแทรก เหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลย คือแค่ดูจาก packaging อ่ะ ก็ดูแล้วว่ามันจะอร่อย นะครับ ร้านนี้มาจากร้าน Passion Delivery นะครับ ราคา 2,720 บาทต่อ 400 กรัมนะครับ หรือ 680 บาทต่อ 100 กรัมนะครับ เวลาเราเทียบราคาเนื้อส่วนใหญ่ก็เทียบเป็นราคา 100 กรัม มันจะได้หน่วยวัดที่เทียบกับร้านอื่นได้นะครับพูดถึงเรื่องตัว Marbling Score หน่อยนะครับ ก็คือว่าเนื้อของจาก US เนื้อจากออสเตรเลีย แล้วก็เนื้อวากิวเนี่ย การ grading มันต่างกัน จริงๆแล้ววิธีการ grading อ่ะคล้ายๆกันก็ดูจากลายเนื้อ ดูจากมันเนื้อ ดูจากความนุ่ม ดูจากเชื้อวัวนะครับ ถ้าเกิดอย่างเป็นเนื้อฝั่ง US เนี่ยจะเริ่มจาก US Select US Choice แล้วก็ US Prime เวลาเราไปกินสเต็กแบบ Prime Rib อะไรเงี้ยแบบ Prime Prime ก็คือจะอร่อยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งออสเตรเลียนะครับเขาจะใช้เป็น Marbling Score ตั้งแต่ 1 จนถึง 9 นะฮะอย่างตัวเนี้ยมันก็คือ 5 ถึง 6 ก็คืออยู่ระดับประมาณ กลางๆนะครับ โอเค ถ้าเป็นฝั่งตัวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ใช้เป็น A1 A2 A3 A4 A5 จริงๆแล้วอ่ะมันจะมี A B C แล้วก็เกรดที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็น A นะฮะ แล้วก็เรียงตาม 1 2 3 4 5 5 ก็คือสูงสุด ถ้าเป็น Marbling Score 5 ถึง 6 เนี่ยก็เทียบด้วยกับ Wagyu A4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม อันเนี้ยมันจะเป็น เนื้อวากิว A5 นะครับ ด้วยความที่วากิว A5 เนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว มันแทรกเยอะอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำมันอะไรเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่พวกกระเทียมพริกไทยลงไปเลย คิดว่า flavor ของกลิ่นเนื้อมันน่าจะแบบดีอยู่แล้วนะครับ โอ้ เนี่ยเห็นปะมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยิ้มเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะครับแล้วค่อยกลับ ระหว่างรอ จริงๆมันเป็นของคู่กันจริงๆนะ
มันเพิ่มรสชาติอะ
ช่วยตัดเลี่ยนช่วยเพิ่มรสชาติ หอมมากหอมมาก วับ เขาให้พักไว้5นาทีนะครับ ครบ30วิแล้วนะครับ
ครบ5 นาทีแล้ว
เพราะองุ่นแน่ๆเลย